โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ว่าตามอิมังพันเต
อิมังพันเต
รูปัสสะ
รูปัสสะ
ทัศนสาลัง
ทัศนะสาลัง
จตุปริสายะ
จตุปริสายะ
อัฏฐายะ
อัฏฐายะ
สังคัสสะ
สังคัสสะ
นิยาเทมะ
นิยาเทมะ
อนาคเตกาเล
อนาคเตกาเล
อัจเทวะ
อาเทวะ
ทานานิสังโส
ทานานิสังโส
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
นิพพานายะ
นิพพานายะ
สังวัตตตุ
สังวัตตุ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
น้อมถวาย
หอศีล
หอศีล
ภูผาขาม
ภูผาขาม
และของ
และของ
แก่พระสงฆ์
แก่พระสงฆ์
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
แก่บริษัทสี่
แก่บริษัทสี่
ในพระศาสนานี้
ในพระศาสนานี้
ขออานิสงส์แห่งทาน
ขออานิสงส์แห่งทาน
ที่ได้กระทำแล้ว
ที่ได้กระทำแล้ว
ในวันนี้
ในวันนี้
จงเป็นไป
จงเป็นไป
เพื่อประโยชน์เกื้อกูล
เพื่อประโยชน์เกื้อกูล
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
สาธุ ให้ท่านลองตัวเอาผ่านก่อสายสิญจน์มาประเคนข้างบนนี่พวกเราจับไว้ เพราะว่าเรามีโซฟาหินเราก็ต้องหลบโซฟาหินเราบ้าง ธรรมชาติเรามันเยอะนะอยู่ธรรมชาติอยู่เป็นมีสุขมาก นะเราเป็นไปตามธรรมชาติมันเอาขึ้นมาถวาย ยาน มนต์รับประเคนลองดูหน่อยเราจะสาธุเออ เออเดี๋ยวประเคนเสร็จแล้วต้องเอากลับถึงไหม ขึ้นมาลองตัวขึ้นมาบนนี่ ระวังลื่นนะระวังเหยียบระวังเหยียบยาวพอไหม เดี๋ยวให้สัญชาตญาณหนึ่งสองสามแล้วสาธุพร้อมกันเด้อหนึ่งสองสามเอาสาธุเอาไปเร็วๆเมื่อเก็บไปทีแล้ว เออเนี่ยเราใช้สายมงคลผูกคล้องทั้งหลังเหมือนเราประเคนทั้งหลัง คนแค่นี้ไปแบกคนละเสาก็แบกไม่ไหวหรอกเป็นอันว่าสำเร็จแล้ว นะ <laughs> นะม้วนเก็บซะก่อนนั้นเดี๋ยวลำดับต่อไปเมื่อเราถวายหอศีลให้แก่สำนักสงฆ์แล้วเดี๋ยวพลังมงคลคือความชนะเป็นของข้าพเจ้า นั้นเราทำอะไรเราก็จะประสบความสำเร็จเรามีสัจจะที่ตั้งไว้นะเพราะฉะนั้นต่อไปนี้เราก็จะได้ทำพิธีเปิดแล้วก็เรียนเชิญท่าน สราวุธ สุวรรณจุทะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครได้ให้เกียรติเป็นประธานในการเปิดหอศิลป์ขอเจริญพร เราค่อยส่งต่อ ยันโต โพธิยาโมเลสกยานังนันทิวัน เอวังตวังวิจโยโหหิจยาสุจยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสียน ปัทวิโปคะเล อภิเสเกสาภพุทธานังอาคาปโต ปฏิสุนังคาตังสุมาคลังสุปาภาตังสุ ติโตโตโตติ สุโมโตจะสุยิตังพัมมจาริสุปทากินังกายกรรมกี่ที่ก็ได้สามก็ได้ มังปทากินังปทากินังมโนกัมมังปณิทิเตปทากินาปทากินานิกตวานลพันตเทปทากิเน ชยันโตโพธิยาโมเลสกยานังนัน เอวังตวังวิจโยโหหิจยาสุจยมังคะเลอปราชิตปัลลัง สีเสปทวิโปคะเลอภิเสเกสาภพุทธานังอาคัมปโมทติสุนากาตังสุมังคลังสุปาภาตังสุ ทิตังสุขโนสุโม โตจะสุยิตังพัมมจาริสุปทา ขินังกายกรรม กัมมังปะทาขินังปะทาขินังมโนกัมมังปณิทิเตปะทาขินัง ขินานิกตวานลพันตเตปะทาขิเนยยันโตโพธิยาโมเลสากยานังนัน กโนเอวังตวังวิจโยโหหิจยาสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเก คะเลอภิเสเกสาภพุทธานังอาคาปโตปโมทติสุนายกาตังสุมัง สุปาภาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโตจะสุเยตังพัมมัน ลิสุปทากินังกายกัมมังวาจากัมมังปทากินัง มโนกัมมังปณิทิเตปทากิ ปทากินานิกตวานลวันตเต ปทา
ไม่เป็นไรครับ